มีประเด็นที่ฮือฮาและกำลังจะกลายเป็นดราม่าที่คุณพิธาไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็มีไปการเปิดประเด็นว่าอีกเก้าปีคุณพิธาจะกลับมาเป็นนายกที่ดีที่สุดของประเทศไทย คลิปนี้ผมจะทำขึ้นไม่ได้มีประสงค์ที่จะด้อยค่าคุณพิธาหรือว่าบุลลี่คุณพิธานะครับ แต่เรามาพิจารณาในประเด็นที่สำคัญและประเด็นที่เป็นข้อเท็จจริงที่ควรจะรู้กันครับ สิ่งที่ผมอยากชวนพวกเราพิเคราะห์ก็คือ มันจะเป็นไปได้ไหมที่อีกเก้าปีคุณพิธาจะกลับมาเป็นนายกได้ หรือว่าเข้ามาเล่นการเมือง ในตำแหน่ง เป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีได้ประเด็นนี้แหละนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หากว่าด้อมส้มหรือว่า เอฟ ซี ของพรรคประชาชนหรือว่าของคุณพิธาได้ยินเรื่องนี้อยู่ ผมขอร้องนะครับ กรุณาทำใจนิ่งๆทำใจเย็นๆพินิจพิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ ว่าข้อเท็จจริงที่คุณพิธาพูดนั้นใช่หรือไม่ครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้เราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมอยากชวนพวกเราดูว่า ตอนนี้ที่คุณพิธาไม่ได้เข้ามาสู่การเมืองหรือว่าไม่ได้มาเล่นการเมืองเต็มที่ตามบทบาทที่ควรจะเป็นก็คือ คุณพิธาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี ในช่วงของการยุบพรรค ก้าวไกลนั่นแหละครับ รายละเอียดในข้อหาในคดีนี้มีอยู่นะครับ แต่ผมขอไม่พูดถึงตรงนี้ครับ จากความผิดของผู้บริหารพรรค ก้าวไกลจนมาถึงการยุบพรรคซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคุณพิธาอยู่ด้วย แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีนี่แหละครับ แล้วอีกคดีหนึ่งที่จ่ออยู่ก็คือคดีร้องเรื่องจริยธรรมนักการเมือง ที่มีสสพรรค ประชาชนในชื่อปัจจุบันนี้ สี่สิบสี่ คน หนึ่งใน สี่สิบสี่ นั้นก็มีคุณพิธารวมอยู่ด้วยครับ คุณพิธานี้ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ทางการเมืองอีกรอบหนึ่งหรือไม่ที่ผมใช้คำว่าอาจนะครับ ผมไม่ได้ปักปำผมไม่ได้กล่าวหานะครับ เพียงแต่ อยากให้รู้ว่ามีคดีที่คุณพิธาจะต้องเผชิญอยู่ ซึ่งมันก็มินเมในการที่จะ ถูกตัดสิทธิ์ซ้ำหรือว่าลงโทษซ้ำนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็อาจจะยาวไปมากกว่า เก้า ปีอย่างที่คุณพิธาประกาศไว้ครับ เรื่องการพิจารณาโทษ สี่สิบสี่ สส พรรคประชาชนนี้ยังไม่มีคำตัดสินของศาลออกมานะครับ มีใครบ้างตามภาพที่ผมแนบมาให้ดูนั่นแหละว่า สี่สิบสี่ สส ของพรรคประชาชนนั้นมีใครบ้าง แต่ยืนยันย้ำว่าคดีนี้ศาลยังไม่ตัดสินนะครับ จะตัดสินวันไหนนั้นติดตามดูให้ดีๆ แล้ว คำตัดสินนั้นจะมีบทลงโทษไปถึงคุณพิธาหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ อีกคดีหนึ่งที่ถือว่าเป็นคดีสำคัญนะครับของคุณพิธาก็คือคดีที่ศาล แขวงปทุมวัน เป็นคดีที่เขาเรียกว่าคดีแฟลชม็อบนะครับโดยศาลแขวงปทุมวันนั้นสั่งจำคุกสี่เดือนคุณพิธากับพวกนะครับพวกนั้นมีใครบ้างนั้นผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ ศาลสั่งจำคุกสี่เดือนนั้นรอลงอาญาครับ สมัยที่คุณพิธาเป็นแกนนำพรรคก้าวไกลและเป็นคณะก้าวหน้าในตอนนั้นคดีนี้ส่งผลให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายก ผาดขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ เจ็ด ซึ่งคุณสมบัติตามมาตราดังกล่าวนั้นมีความเข้มข้นมากกว่ามาตรา เก้าสิบแปด นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับพูดง่ายๆก็คือคุณสมบัติ ที่ขาดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นก็คือผู้ที่เคย ต้องคดีอาญาจะจำคุกหรือว่ารอลงอาญาก็แล้วแต่นะครับก็หมดสิทธิ์ที่จะ เข้าสู่การเมืองหรือว่าเล่นการเมืองได้โอกาสที่คุณพิธาจะกลับมาในเก้าปีนั้นผมมองว่ามันมีขวากหนามอยู่สามด่าน หลักๆนะครับหนึ่งก็คือคดียุบพรรคก้าวไกลสองก็คือคดีเรื่องจริยธรรมนักการเมืองสี่สิบสี่สสนี่แหละแล้วอีกคดีหนึ่งก็คือคดีเรื่องคดีแฟลตปทุมวันหรือว่าแฟลตม็อบนั่นแหละครับที่ศาลแขวงปทุมวันตัดสินแล้ว รอลงอาญาครับรอลงอาญานั้นมันก็มีผลต่อสถานะทางการเมืองของคุณพิธาอยู่เหมือนกัน ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเห็นข้อพินิจพิจารณาก็แล้วกันนะครับ ขอร้อง เอฟ ซี หรือว่าด้อมด้อมส้มหรือว่ามวลชนของคุณพิธาของพรรคประชาชนของพรรคก้าวไกลกรุณาฟังให้ นิ่งๆครับใจเย็นๆพินิจพิจารณาให้ดีๆว่าสิ่งที่ผมพูดมานี้จริงหรือไม่ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับท่านใดมีความคิดเห็นแย้งหรือว่าแตกต่างจากนี้ นำความคิดเห็นนั้นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเชิงสร้างสรรค์ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา ต่อองค์ความรู้ด้านนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ